ประทับรอยเท้าไว้อีก ข้ามไปเลยนะ เออ อ่าเช้านี้คุณโยม ก็พาท่านทั้งหลายมาดู การเทคานเสา คานกำแพงนะเออ แถวนี้ก็ก็มันก็ปีนออกมาแล้วเนี่ย งอกแงกงอกแงก ก็ รถมาเทปูน เทคานความยาวคุณโยม ประมาณสี่สิบ ห้าสิบกว่าช่องนะเนี่ย แต่เช้าแล้ว ก็ต่อจาก ตัวเก่ากำแพงเก่า อ่าตัวด้านนู้นนะปีที่แล้วก็ทำจบตรงนู้นก็พักไป เออก็มาเพิ่มเติมใหม่ เออปล่อยเอาไว้นานก็ไม่ได้พวกขโมยขโจรมันก็มาตัดเนี่ยมันตัดเอาอย่างเนี้ยก็โยมไปกินเนี่ย เออ ตัดเอาคานด้วยเอาเสาด้วยเนี่ย เออเลยสั่งเป็นปูนซีแพคมามันก็เสร็จง่ายดีอะแต่มันก็แพงอะนะ เออ <coughs> กำลังไหลลง ปีปีนี้ถ้าได้ฟังกันนี้เสร็จก็ดีคุณโยมดี อ่าก็จะได้หมดห่วงในเรื่องของโซนทางด้านนี้ของวัดอะนะด้านนี้มันอันตราย มันอยู่ติดริมถนนมันเป็นป่าอีกข้างๆทีนี้มันก็ไม่รู้ว่า ขโมยขโจรจะแอบเข้าวัดตอนไหนมาทำอะไรบ้างก็ไม่รู้มันดูไม่ออก แล้วก็กำแพงนะกำแพงก็ ต่อเชื่อมต่อ อ่า อ่า อ่าก็เป็นการให้ท่านทั้งหลายได้ดูกิจกรรมพิเศษ <laughs> นานทีจะได้ถ่ายทอดสดทาง ช่องนี้เนาะเพราะตั้งแต่มีภาระยุ่งๆก็ไม่ค่อยได้มี โอกาสพาท่านทั้งหลายมาดู อันนี้แล้วก้นมันบ่ คันหนึ่งเนี่ยมันจะคิ้วนี่ ห้าคิ้วทั้งหมดจะคิ้ว เอ่อ อันนี้แสดงว่าหมดแล้วบ่เนี่ย ฮะ อ๋อ เออ โอ้ สะท้อนแสงคุณโยมมองไม่ค่อยเห็นนะ ต้องหันกลับหันหลังให้แดดก่อน อืมโอ้ดูรถ อ่า อ่า
โค้งนะครับ เฮียเป็นคิว เฮียกินก็เป็นคิว
อ่า เออด้านนี้พอเห็นชัดดี เออ อืม
โอ้โห เอาไปไว เดินหน้าเลยครับ โอ้แค่เจอได้ไหม ปล่อยบ่ได้ดิ ขนาดแม่แล้วยังสิเด็ด ปล่อยไว้
ซีแพ็คคุณโยมอันเนี้ยเอามาล็อตแรกในห้าคิวนะ ก็น่าจะมาอีกประมาณอีกสี่คิว เออนี่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ เออ
มีคนเสิร์ฟน้ำวิ่ง
ก็ปัจจัยนี่ละ
หิวหิวน้ำเร็วๆปล่อยบ่ได้ดิ
อย่างน้ำธรรมดาป่ะ
ครับธรรมดา
มีมีด้วยเหรือเสิร์ฟน้ำธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพ่อใหญ่ผมกินน้ำก่อน ก็มันยกขึ้นแบบนี้
อืม
มาเล่น ฮะ
เออ ไหลจวกไหลจากแล้วคุณโยมนะ เออนี่ก็อะไรก็ทันสมัยหมดแหละ
เบาเบา
อืม
ปีที่แล้วได้เขาโรงพยาบาลยงเทพปูนนี่ละ ปีนี้ปีนี้ก็ได้เขาแล้วล่ะ
บอย บอยหนักกระบะ
มีก่อนได้อยู่ที่นั่น มีร่างเนี่ยที่เราบ่มีร่างมาก
อ่ะมันมีร่างนะเทใส่กระบะบ่
ครับคน
โอ้เทใส่
แล้วก็
ตักเอาแล้วครับ
กระบะตักเอามือแล้วก็ปีกาย
บ่ ว่า อืม ของพอพอผู้ใหญ่บ่ละปีที่แล้ว
บ่ครับ
คนละเจ้า
คนละเจ้า
บ่ เจ้านั่นเขาบ่ทันทำไมเถอะวะ
เขาไม่ได้บอกให้ผมเอารางมาว่า
เออก่อน
ปกติมันต้องร่างมันต้องติดรถอยู่แล้ว
รถรถล้างมันต้องติดรถมาอยู่แล้วเนาะ
ติดวันที่เมียนกันไป
มามางวดนี้คันพอผู้ใหญ่มาบ่มีร่างมาใครพอผู้ใหญ่แล้วซอยตักกันนั่น
ทานไกลมันก็ต้องล้างเงา
แม่นครับ
เออ
มา เร็ว
ร่างเขาเฮ็ดไว้เทข้าเทข้านไปนี่
อืม
เขาเอาไว้ก่อนเป็นยัง
บ่ได้ของไผของมัน
อันนี้ก็หาเจ้าภาพ
ตอนไหนนี่
ช่วยกันหน่อยนะคุณโยมนะเออใครมีจิตศรัทธา
หายมาก
โหลดมาแม่
เออ
จังหวะเด้อ
มันเราทั่วไปบอก
สร้างความแข็งแกร่ง ให้แก่ชีวิตครอบครัว ด้วยการเป็นเจ้าภาพสร้างกำแพงเขาว่างั้นเออ เนี่ย เดี๋ยวนี้วัด ถ้าไม่มีกำแพงก็อยู่ลำบากคุณโยม พวกขโมยขโจรมันไม่ได้เรื่องว่าวัดว่าอะไรนะมันเผลอแวบแป๊บเดียวก็เอาเลย โดยเฉพาะอย่างวัดเราที่อยู่ห่างไกลจากชาวบ้านเขาอย่างนี้โอ้ยสนุก <laughs> แต่กระทั่งเสาอย่างนี้มันมาตัดเอาคานเคินมันก็มาตัดเอายังไม่ได้เทปูนมันมาตัดเอาก่อนแล้ว อ่า
ตั้งไง ไป
เออ ติดเทอร์โบแลนไปเลย
โอ้
อืม อืม ไหลลงมาแล้วคุณโยม ไหลลงมาอย่างกับลาวา ภูเขาไฟ <laughs> อืม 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 โอ้ปุดๆเลยนะ สะท้อนแสงมันมองไม่ค่อยเห็น
หลายอยู่
พ่อนะกระบะเออพ่อ
หลายหลาย
พ่อโยนเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเอาที่ได้บัตร
อืม อืม
วันนี้เดี๋ยวจะไปกินหลายเด้อ ครับเสียเสียพ่อลงไปไป
อืม
ไป เย็น โอ้
เออ
แล้วก็เลยต้องใส่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เคลียร์แล้ว
อืม
เคลียร์
เดี๋ยวนั่งเลยครับ เอาบ้าเอาบ้า
กระบะบ่ พออยู่มั้ง จะน้อยจะน้อยอย่างบ่พอ
เรียบร้อย อ่าไปหน้าเลย
อืม อ่าคุณโยมก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะโอ้ เออใครมากินบันดันแต่น้อยแต่เศร้าแต่ว่า กินบักแซว แซวแซวเอิญแซวแซวห้อง อ่าคุณโยมก็ อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะอ่าในส่วนของรถ ที่มาดัม อ่า นี่ก็จะเหลืออยู่ส่วนนี้ก็น่าจะมาอีกคันหนึ่งนะถึงจะพอ เดี๋ยวบรรยากาศดูกว้างๆก่อนคุณโยม อ่า <coughs> อ่าก็ให้ดูเท่านี้แล้วนะ ร้อนวันนี้มีเมื่อวันนี้มีแดด มีแดดมากพอสมควรเลยล่ะเนี่ย คงจะหมดคันนี้ก็คงจะมาอีกคันหนึ่งแต่จะเป็นอีกสี่คิวอีกคันหนึ่งอ่ะ อันนี้มันจะเป็นห้าคิวทั้งหมดจะเป็นเก้าคิว คานมีทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าช่องนะ ช่องละประมาณสองเมตรไม่ให้ไม่กว้าง ถ้ากว้างมันจะเป็นอาการสั่นคลอนและโยกคุณโยมใส่ความแข็งแกร่งของฐานนะ อ่า อ่ามุมนี้จะดูดีกว่า ว่าไงกิน อ่า อ่ามาแล้วคันที่สองมาแล้ว เออ
ไปทั้งหมด อันนั้นจะคิวทนาย อ่า
มันนี่หาคิว
นะฮะ อันนี้ก็หา
จากตรงนั้นมาจากคิว
ขนาดหาฮอด
คันมันเหลือกับคุณแล้ว
แม่นพ่อไม่ได้เงินแค่
เออ มาหาเลยมันเหลือก็เขาเทศเรื่องวัดก็ได้
อืม
เนี่ย ไปจองกันไหม
หมดแล้วว่าได้คันนี้หมดแล้ว ว่า เออ คันที่สองมาแล้วคุณโยม คันแรกหมดไปแล้วนะ เออเนี่ยหมดแล้ว เออ เออนี่มาแล้วคันที่สอง เออคันละประมาณห้าคิวสี่คิว ห้าคิวนะเออ ปูนซีแพคนี่จะแห้ง แห้งช้าแห้งไวเท่าเท่ากันแหละ แต่ปัญหาคือ เออถ้าแห้งแล้วเขาได้เรื่องเลยว่าง่ายนะแข็งแกร่ง เออ เสร็จจากนี้แล้วก็เป็นการเทเสาทีเนี้ยเทเสาแล้วก็ก่อ ก่อแล้วก็เททับหลัง ว่าหินศิลาแรงที่เราทำเนี่ยคุณโยมจะไม่มีการฉาบ แต่จะเป็นการชักล่องเทมันดูดีดูสวย ดูงามก็พอแต่จะไม่ฉาบนะ กำแพงหินศิลาแรงก็จะโดยประมาณก็จะเป็นแบบนี้ เออ เออ เมื่อเช้า ในส่วนที่เทมาแล้วเนี่ย เงินในการทำกำแพงเนี่ยไม่ใช่เงิน ของอาตมา จากกฐินหรอกคุณโยมเป็นเงินที่เกิดจากการเวนคืนที่ดินวัด เขาคืนเอามาให้ประมาณ อ่า ส่วนหนึ่งก็เลยเก็บเอาไว้ทำกำแพง อันนี้คือหินศิลาแรงที่สั่งเอามาไว้แล้วอยู่ตรงเนี้ย ที่เห็นอยู่เนี่ยเท่าจำนวนก็คงจะไม่พอในการก่อเท่าไหร่หรอกคุณโยม เออ ก็ไกลสุดลูกหูลูกตาพอดีละ ยาวไปทางด้านนู้น เออ แต่ว่าคานนี่มาตรฐานมาก อ่าคุณโยมคานนี่มาตรฐาน ตรงนั้นมันรู้สึกมันจะปิงออกหน่อย อ่าอันนี้อีกคันหนึ่ง โอ้ร้อน อาตมาเสียสละที่ดินของวัดเอาไว้ ข้างละวา เผื่อเผื่อต่อไปเกิด เขาต้องการอยากจะ ขยายถนน ให้มันเป็นสองเลน มันก็จะได้ไม่ถนนมันจะได้ไม่คับแคบถือว่าเราก็เสียสละให้แก่ที่สาธารณะไปคุณโยม เพราะที่ดินวัดก็ถือว่า เหลือเฟือแล้วล่ะแค่นี้ เออ สามสิบกว่าไร่เนี่ย ก็ถือว่ามากมาย อ่าเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องมีที่ดินเป็นเป็นร้อยไร่ก็ได้ อ่าไปแล้วนะ เออ อ่า ก็คิดว่าคันนี้ก็น่าจะพอ คงจะพอละ เออ แล้วก็ต้องรอให้ คานมันแข็งตัวเสร็จแล้วก็ เอ่อรื้อแบบตัวนี้ออกแล้วก็สั่งแบบเสามาทีเนี้ย เทเสาทีเนี้ย เป็นช่วงๆไป อ่าก็ขอแค่นี้ละคุณโยมนะสาธุสาธุ